นี่นะครับ นี่นะฮะสีสัน สวยงามมาก นี่นะครับ คากิเป็นไงโอ้โหนี่ท่านผู้ชม สวยมาก อ้าวนี่นะครับหน้าตาชัด ขาหมูต้มโค้กของเราเมนูวันนี้นะฮะที่นำมาฝากกันน้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรใส่ตะไคร้นี่นะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่ตะไคร้นะครับ อืม ท่านผู้ชมชิมนี้นะฮะ ร้อน มาครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นเมนูขาหมูต้มโค้กนะครับขาหมูที่เลือกใช้นะครับก็จะเป็นขาหมูขาหน้านะฮะนี่นะฮะท่านผู้ชมผมได้หั่นมานะครับวันนี้พามาอยู่ที่สวนก็เลยหั่นมาเพื่อจะได้ทอดสะดวกสะดวกนะครับเราจะทอดขาหมูกันก่อนนะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะใช้ทั้งขาเลยก็ได้นะครับในการในการตุ๋นในการการต้มนี่นะครับนี่ฮะส่วนตัวน้ำโค้กที่จะใช้ก็จะเป็น น้ำโค้กที่เหลือจากเมนูไก่ต้มโค้ก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับเหลืออยู่ก็เลือกใช้ ตัวน้ำโค้กตัวเดิมเลยนะครับเดี๋ยวจะวางสูตรไว้ให้นะฮะในคลิปนี้นะครับสำหรับน้ำโค้กนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปทอดขาหมูก่อนไปครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันใหม่นะท่านผู้ชมใช้น้ำมันแบบน้ำมันเก่าก็ได้นะครับในการทอดขาหมูนะครับ ทอดด้วยขาหมูเนี่ยหนังของขาหมูเนี่ย ตึงแล้วก็ เปลี่ยนสีก่อนนะครับ นี่นะครับ ทอดเหมือนเราทำ ขาหมูน้ำแดงหรือว่าขาหมูนี่นะฮะข้าวขาหมูเหมือนกันนะฮะทอดประมาณเดียวกันเลยนะครับ
Okay.
เราก็มากลับ ขาหมูนิดนึงนะครับ นี่ฮะ อ่านี่นะครับพอขาหมูเราได้นะฮะก็ เอาขึ้นเลยครับ ให้หนังแบบ ตึงๆกับกรอบอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับแล้วก็นำขาหมูเราลงไปที่ น้ำโค้กของเราเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะนำขาหมูไปตุ๋นนะครับไปต้มไปตุ๋นเนี่ยอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับเราจะไม่ให้ขาหมูของเราเนี่ยเปื่อยเท่ากับขาหมูน้ำแดงหรือว่าข้าวขาหมูนะฮะอย่างเงี้ยจะให้แบบมีความแบบกรุบๆอยู่หน่อยนะฮะจะตุ๋นอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยนะครับโดยการจับเวลาหลังจากที่น้ำโค้กของเราเนี่ย เดือดก่อนนะครับแล้วก็นำขาหมูมา ตั้งไฟเลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ปิดฝาแบบแง้มๆไว้นิดนึงนะฮะประมาณนี้นะครับส่วนตัวน้ำจิ้มนะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะก็ใช้น้ำจิ้มตัวเดียวกันเลยกับ ไก่ต้มโค้กนะครับก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่ตะไคร้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวก็จะวางสูตรไว้ให้ในคลิปนี้นะครับนี่นะฮะ มาท่านผู้ชมมาชมหน้าตาหน่อยครับนี่นะครับขาหมูต้มโค้กโอ้ชัดไหมเนาะนี่เสียงได้ไหม เสียงได้อยู่เนาะเดี๋ยวจะตักให้ชมท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่นะฮะสีสัน สวยงามมาก นี่นะครับ คากิเป็นไงโอ้โหนี่ท่านผู้ชม สวยมาก ผมผ่าครึ่งเนี่ยก็ จะเปื่อยง่ายเลยนะฮะ
Okay.
อ้าวนี่นะครับหน้าตาชัด ขาหมูต้มโค้กของเราเมนูวันนี้นะฮะที่นำมาฝากกันนี่ท่านผู้ชม มาชิมกันหน่อยครับ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรใส่ตะไคร้นี่นะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่ตะไคร้นะครับ อืม ท่านผู้ชมชิมงี้นะฮะ ร้อน มาครับ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนี่เปื่อยแน่นอนฮะต้มโค้กนะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบทำเป็น ขาหมูน้ำแดงหรือว่าข้าวขาหมูเนี่ยต้องมากกว่านี้นะฮะสองชั่วโมงอัพนะฮะอันนี้ต้มโค้กนี่จะเปื่อยเร็วหน่อยนะฮะอร่อย อืม เด็ดเมนูนี้ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรใส่ตะไคร้นะฮะอร่อยมากก็ฝากลองเอาไปทานกันดูชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามด้วยนะครับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ